คำว่าโยนเกมนั้นอาจจะเป็นคำศัพท์ที่เราเกมเมอร์ได้ยินแล้วก็คงรู้สึกไม่ดีกันใช่ไหมล่ะครับ เพราะว่ามันเป็นการทำให้เกมที่กำลังได้เปรียบอยู่ ต้องกลับกลายเป็นเสียเปรียบเอาอย่างดื้อๆ และแน่นอนว่า pro player หลายๆคนเองก็มักจะมีการติดเล่นบ้าง จนบางครั้งก็พลาดกลายเป็นการโยนเกมไปซะอย่างนั้น และในวันนี้เราก็จะมาดูกันว่าในโลกของ e-sport นั้นมันมีใครกันบ้าง ที่เผลอไผลโยนเกมจนทำให้ทีมชิบหายในการแข่งขันมาแล้ว ซึ่งมันจะมีช็อตไหนกันบ้าง เราไปชมกันเลยดีกว่าครับ ในเหตุการณ์แรกมันก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับ pro player เกม CSGO ที่ได้ชื่อเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลก อย่าง Simple ในการแข่งขัน ESL 1 Cologne 2019 ในรอบแบ่งกลุ่ม โดยในรอบดังกล่าวนั้น มันก็เป็นการเจอกันระหว่างยักษ์ใหญ่จากแดนอินซีอย่างทีม Liquid และยักษ์ใหญ่จากแดนยุโรปอย่างทีม Navi การเจอกันของทีมใหญ่ทั้งสอง มันก็ได้ผู้ชมต่างก็ตั้งตารอว่า ทีมใดจะคว้าชัยในรอบดังกล่าวไปได้ เพราะทั้งสองทีมต่างก็มีซูเปอร์สตาร์อยู่ทั้งสองทีม เมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้น ทางทีมนาวีก็สามารถสู้กับทีม Liquid ได้อย่างสุดเร้าใจ และก็ยังสามารถทำแต้มเป็นต่อไปได้ในช่วงครึ่งแรก แต่เมื่อผ่านช่วงครึ่งหลังมาได้ ทางทีม Liquid ก็กลับเครื่องติด และก็สามารถตีแต้มขึ้นมาเสมอ 10-10 ได้ ถึงกระนั้นทีมนาวีก็ยังใช้แผนแบบที่ดีกว่าในการทำแต้มนำไปถึง 5 เกมด้วยกัน และก็เหลือเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น พวกเขาก็สามารถคว้าชัยในเกมแรกไปได้อย่างสวยงาม และในรอบที่จะปิดเกมนั้น ทางนาวีก็สามารถจัดการผู้เล่นทีม Liquid ไปได้ถึง 4 คนด้วยกัน เหลือเพียงแค่ไนโตรคนเดียวเท่านั้น และในระหว่างที่ไนโตรกำลังพยายามจะย่องเข้า A short Simple ผู้เล่นของทีมนาวีก็เห็นว่าไนโตรมาอยู่ตรงหน้าของเขาแล้ว และแน่นอนว่า Simple ก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีสไตล์การเล่นที่ซุกซนเป็นอย่างมาก นั่นก็เลยทำให้เขาไม่เลือกที่จะยิงไนโตรให้มันจบเกมไป แต่เลือกที่จะเอามีดเข้าไปจ้วงหลังแทน ทว่าไนโตรนั้นกลับได้ยินเสียงฝีเท้า และก็ไหวตัวทันหันกลับมายิงจน Simple HP หมด พร้อมกับขโมย Op มาใช้ก่อนจะคลัชเกมนั้นไปได้อย่างน่าเหลือเชื่อ จบรอบนั้นไป ทางนาวีก็ยังขำขันกันอยู่กับสิ่งที่ Simple ทำแต่พวกเขานั้นกลับขำได้ไม่นาน เพราะว่าหลังจากนั้นกำลังใจของทีม Liquid มันก็เพิ่มขึ้นอย่างมาก จนสามารถทำแต้มตีกลับมาเสมอได้ 15-15 และก็ต้องต่อ overtime เพื่อหาผู้ชนะ โดยหลังจากการแข่งขันมา 40 รอบ ในรอบที่ 41 ก็เป็นว่าทีม Liquid สามารถพลิกกลับมาชนะทีมนาวีไปได้อย่างสวยงาม เรียกได้เลยว่าจบเกมดีๆไม่ชอบ อันแรกว่าโยนหนักแล้ว อันที่ 2 นี่ดูเหมือนว่ามันจะเลินเล่อจนกลายเป็นการโยนเกมเลยล่ะครับ โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในการแข่งขัน VCT NA Stage 3 Challenger ในคู่ระหว่างทีม 100 Thieves เจอกับทีม Envy ซึ่งทั้งสองทีมนั้นต่างก็เป็นยอดทีมแห่งอเมริกาเหนือ และการเจอกันของสองทีมนี้ พวกเขาก็สามารถสู้กันได้อย่างสูสี ชนิดที่ว่าไม่มีใครยอมใคร แต่ทว่าความผิดพลาดจนกลายเป็นการโยนเกมก็ได้เกิดขึ้น เมื่อในรอบที่ 12 ของการแข่งขัน ทางทีม 100 Thieves ก็เหลือเพียงแค่ผู้เล่น 1 คนเท่านั้น ซึ่งนั่นก็คือไนโตรอีกแล้ว และ spike ก็ได้ถูกวางเอาไว้เป็นที่เรียบร้อย และเมื่อผู้เล่นของทีม Envy สามารถจัดการไนโตรได้ มันก็เหมือนกับเป็นความผิดพลาดในการสื่อสาร และมันก็ทำให้พวกเขานั้นลืมที่จะกู้ spike ที่วางอยู่ จนในวินาทีที่พวกเขาได้รู้นั้น มันก็สายเกินไปเสียแล้ว ซึ่งมันก็ทำให้พวกเขาพ่ายแพ้ในเกมนั้นไปอย่างไม่น่าเป็นไปได้ และก็ทำให้ช็อตนี้กลายเป็นอีกหนึ่งตำนานการโยนเกมของ Valorant เลยล่ะครับ ในช็อตต่อมามันก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในการโยนเกมที่ขึ้นชื่อที่สุดช็อตหนึ่งของการแข่งขัน PUBG เลยก็ว่าได้ ซึ่งมันก็เกิดขึ้นในการแข่งขัน PUBG Nation League 2019 วันที่ 2 แมตช์ที่ 5 โดยในวงสุดท้ายหลังจากที่ทีมเกาหลีใต้โดนผู้เล่นจากบราซิลจัดการไป มันก็ทำให้สถานการณ์ต้องกลายเป็นว่าบราซิล 3 คนต้องจัดการผู้เล่นไทยที่เหลืออยู่คนเดียวในตอนนั้นอย่างดักแมน ซึ่งในตอนนั้นทีมบราซิลก็มีความได้เปรียบเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจำนวนผู้เล่นที่เยอะกว่า การครองพื้นที่ที่มีมากกว่า รวมไปถึงพื้นที่ที่พวกเขาครองอยู่นั้น ก็มีความได้เปรียบมากกว่าอีกด้วย ซึ่งพวกเขาก็แค่เพียงรอเวลาวงบีบเท่านั้น ก็จะทำให้ดักแมนเล่นได้ยากเป็นอย่างมาก และก็จะสามารถจัดการผู้เล่นคนสุดท้ายของไทยไปได้อย่างง่ายๆ แต่สิ่งที่พวกเขาเลือกทำนั้นคือการดวลกับดักแมน ซึ่งมันก็ทำให้ทีมบราซิลต้องเสียผู้เล่นไป1คน บวกกับ RDNX ผู้เล่นจากบราซิลอีกคน ก็ได้ขับรถเข้ามาหวังที่จะเคไมดักแมน แต่ก็พลาดรถหลุดออกจากวงจนโดนวงบีบล้มไปอีกคน แต่ว่าสิ่งที่ทำให้หลายๆคนมองว่าทีมบราซิลโยนเลยนั้น ก็คือการปล่อยให้เพื่อนที่นอนอยู่อย่างนั้น โดยไม่ชุบทั้งๆที่ชุบได้ จนสุดท้ายการดวลกัน1ต่อ1กับดักแมน ก็เป็นว่าพี่เป็ดของเรานั้นก็คมกว่า และก็สามารถคว้าไก่ตัวนั้นไปได้อย่างสวยงาม ซึ่งช็อตโยนๆแบบนี้มันก็เกิดขึ้นในการแข่งขัน e-sport ของเกมต่างๆ แต่ว่าเพื่อนๆ รู้หรือยังว่าตอนนี้เกม Ragnarok Online ก็มีทัวร์นาเมนต์ e-sport เช่นเดียวกัน แถมเป็นการแข่งขันชิงแชมป์โลกอีกด้วย ทัวร์นาเมนต์ Ragnarok Star 2023 หรือ Ragnarok Thailand Championship เป็นการแข่งขันคัดเลือกตัวแทนจากประเทศไทย ไปแข่งขันกับประเทศอื่น ที่หลายคนรู้จักกันในชื่อของ Ragnarok World Championship หรือ RWC อันเป็นทัวร์นาเมนต์ในรอบ 10 ปีเลยด้วย ซึ่งในการแข่งขันชิงแชมป์โลกครั้งล่าสุดประเทศไทยเราเองก็เป็นแชมป์นะครับสำหรับการแข่งขันในปีนี้ ตัวเกมที่จะใช้จะเป็น Ragnarok Online Class 3 Episode 17.1 ซึ่งแตกต่างกับ patch ปัจจุบันของไทย หลายๆคนก็อาจจะมีคำถามใช่ไหมล่ะครับว่า ถ้าเป็นเกมเก็บเลเวลแบบนี้ ใครมีไอเทมดีกว่าก็ชนะไปหรือเปล่าคำตอบของทัวร์นาเมนต์นี้ก็คือจัดขึ้นแบบแฟร์ๆเลยล่ะครับ เพราะว่าการแข่งขันนั้นจะเป็นรูปแบบ 7 vs 7 ที่ต้องเป็นการวางแผนตัวละครทั้ง 7 อาชีพ แบบห้ามซ้ำกัน และเพื่อความสมดุลยังต้องใช้ไอเทมเท่ากันอีกด้วย อีกทั้งไอเทมบางชนิดยังถูกแบนจากการแข่งขันทำให้วัดกันที่กลยุทธ์และก็ฝีมือของผู้เล่นล้วนๆไปเลย การแข่งขันรอบภูมิภาคจะเกิดขึ้นในวันที่ 15 มิถุนายน และก็ 9 กรกฎาคม และ Final Round จะจัดขึ้นในวันที่ 5 สิงหาคม เป็นรูปแบบ offline event บรรยากาศสุดมันเพื่อเริ่มเฟ้นหาตัวแทนจากประเทศไทย ไปลุยกับตัวแทนจากต่างประเทศ ณ ประเทศฟิลิปปินส์ในช่วงปลายเดือนกันยายน โดยทั้งหมดจะมีตัวแทนมาจาก 9 ประเทศด้วยกัน ซึ่งเพื่อนๆ สามารถเข้าไปติดตาม และให้กำลังใจเชียร์ตัวแทนจากไทยได้ ที่เว็บไซต์ eventgnjoy.in.th หรือติดตามที่แฟนเพจของ Ragnarok Gravity Thailand อย่าลืมไปให้กำลังใจเชียร์ทีมไทยกันด้วยนะครับ โดยสำหรับเหตุการณ์ต่อมานั้น มันก็เกิดขึ้นในการแข่งขัน ROV ในประเทศไทย ระหว่างทีม Neolution Cool Kids เจอกับทีม IT City Bacon โดยในการแข่งขันนั้นก็เป็นอันว่าทีม Bacon นั้นสามารถทำผลงานออกมาได้ดีกว่า และก็สามารถกวาดชัยชนะไปทั้งเกมที่ 1 และเกมที่ 2 ซึ่งในการแข่งขันนั้นมันก็ได้ผู้ชมได้เห็นว่าผู้เล่นจากทีม Neolution Cool Kids อย่างกัสกัสมีหลายช็อตมากที่เขานั้นเล่นพลาด ไม่ว่าจะเป็นในเกมแรกหรือเกมที่ 2 ก็ตาม โดยในเกมแรกนั้นการเล่นพลาดก็ยังเห็นได้ไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่ แต่ในเกมที่ 2 มันก็มีหลายช็อตมากที่ผู้ชมต่างก็เห็นเป็นตาเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นการวาร์ปใส่หน้าศัตรูที่กำลังดันเลนอยู่ หรือการดันเลนจนลึก และก็ไม่สามารถหนีรอดฝ่ามือของฝั่งตรงข้ามไปได้ และก็เป็นว่าสุดท้ายทีม Neolution Cool Kids ก็พ่ายไป 2 เกมด้วยกัน จนหลายๆคนก็มองว่าการเล่นพลาดของกัสกัสนั้นมันคือการโยนเกมดีๆนี่เอง ในช็อตต่อมามันก็เป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆของการแข่งขัน LEC Summer 2023 ในการแข่งขันลีกของเกม League of Legends ของยุโรป โดยต้องเท้าความกันก่อนว่าตัวละครในเกมอย่างนีโกนั้นเพิ่งได้รับการอัปเดตมาใหม่ ให้ตัวละครตัวนี้นอกจากจะปลอมตัวเพื่อนร่วมทีมได้แล้ว ตัวนีโกเองก็ยังสามารถปลอมตัวเป็นอย่างอื่นได้อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นวอร์ดหรือว่า creep lane ก็ตาม แน่นอนว่าหลายๆคนทั้งชอบและก็เกลียดการอัปเดตนี้เป็นอย่างมาก เพราะว่าตัวละครนีโกนั้นมันน่ารำคาญอยู่แล้ว และยิ่งมีอะไรแบบนี้เพิ่มเข้ามาอีก มันก็ทำให้ผู้คนรำคาญตัวนี้มากขึ้นกว่าเดิม แถมผู้เล่นบางคนเองก็ยังเอาตัวละครตัวนี้มาเล่นสาย AD และก็ปลอมเป็น creep ไล่ตีฝั่งตรงข้ามจนตายเลยก็มี และด้วยการอัปเดตใหม่แบบนี้ มันก็เลยทำให้ตัวละครนีโกะได้รับความนิยมมากในการแข่งขันเกม League of Legends ในช่วงเวลานี้ และหนึ่งคนที่น่าจะ hype กับตัวละครนีโกะเลยก็คือ Caps ผู้เล่น mid lane ระดับเทพของทีม G2 Esports ที่เคยได้ชื่อว่าเป็น Baby Faker โดยเหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นในรอบที่เจอกับทีม Mad Lion ทีม G2 ก็สามารถชิงความได้เปรียบมาครองได้ และก็มีโอกาสที่สามารถปิดเกมไปได้อย่างไม่ยากเย็นนัก แต่ในระหว่างการดันเลนช่วงล่างของช่วงกลางเกม ก็เป็นอันว่าทีม G2 หลังจากได้ tower แล้ว ก็ต้องแลกมาด้วยผู้เล่นตำแหน่ง top lane ซึ่งแน่นอนว่าตามตำราการเล่นเกม MOBA นั้น การมีผู้เล่นน้อยกว่าในสถานการณ์ต่างๆ มันก็ย่อมเสียเปรียบเป็นแน่แท้ และสิ่งที่ทีม G2 ควรทำในตอนนั้นก็คือการถอยกลับบ้าน แต่ว่าแคปส์ที่เล่นตัวละครนีโกได้ปลอมตัวเป็นวาดอยู่นั้น กลับเลือกที่จะยืนนิ่งๆ โดยหวังว่าการจะกด ulti สวยๆยก 5 ตัว แต่ในความเป็นจริงที่เกิดขึ้นแคปส์กลับ ulti ยกได้แค่ 3 ก่อนที่ทีมจะโดนสวนจนเสียผู้เล่นเพิ่มไปอีก 3 คนด้วยกัน เป็นอันว่าประเคน comeback mechanic ให้กับทาง Mad Lion ไปอย่างงงๆ จนนักพากย์เองก็ยังบอกว่านี่มันเป็นการโยนเกมครั้งใหญ่เลยทีเดียว หลังจากนั้นทีม Mad Lion ก็สามารถตั้งตัวได้ก่อนที่จะพลิกกลับมาชนะไปได้อย่างสวยงาม เรียกได้เลยว่ามันเป็นการฝืนสู้จนกลายเป็นการโยนเกมเลยล่ะครับ ในเรื่องราวต่อมามันก็เป็นช็อตการโยนของสุดยอดผู้เล่นที่ขึ้นชื่อของการโยนเกมในวงการ Dota 2 ซึ่งนั่นก็คือ Eternal Envy หรือ EE Sama นั่นเอง ถ้าพูดถึงเรื่องฝีมือนั้น EE ก็ถือเป็นหนึ่งในผู้เล่น carry ของ Dota 2 ที่มีฝีมือคนหนึ่งเลย และเขาก็ยังสามารถสร้างผลงานในการแข่งขันมาอย่างมากมาย แต่หนึ่งสิ่งที่ผู้ชม Dota 2 มักจะล้อ EE เลยนั้นก็คือเรื่องของการโยนเกม ไม่ว่าจะเป็นทั้งในสนามหรือในการเล่นแบบ pub stomp ซึ่งการโยนของ EE นั้นมีตั้งแต่การประเคนโรชานให้กับฝั่งตรงข้าม การไล่ตาม carry เพื่อที่ต้องการจัดการให้ได้ รวมไปถึงการเข้าไปตายแบบที่ผู้ชมก็ยังหาคำตอบไม่ได้ว่า EE จะเข้าไปทำอะไรวะ และเหตุการณ์ทั้งหลายที่เรากล่าวมานั้น มันก็ทำให้ EE กลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่เรียกได้ว่าผีเข้าผีออก จะโยนเกมตอนไหนก็ไม่มีใครรู้ได้ นั่นเองล่ะครับสำหรับเหตุการณ์สุดท้ายที่เรากำลังจะกล่าวถึงนั้น ก็คงเป็นเหตุการณ์ไหนไปไม่ได้ นอกจากการโยนที่หนักชนิดที่ว่าโยนแชมป์ทิ้งเลยก็ว่าได้ โดยมันก็เกิดขึ้นในการแข่งขัน NALCS 2019 ในคู่ระหว่างทีม Solo Mid เจอกับทีม Liquid ในรอบชิงชนะเลิศ โดยก็ต้องบอกว่าในรอบชิงของปีนั้น มันก็เป็นเกมที่ตึงเป็นอย่างมาก และทั้งสองทีมก็สู้กันได้สูสี สมกับเป็นเบอร์ท็อปของ NA ในตอนนั้น จนทำให้การแข่งขันต้องดำเนินมาถึงเกมที่ 5 และในเกมนี้เอง ทีม TSM ก็สามารถครองความได้เปรียบไว้ได้ในช่วงต้นเกม แต่ว่าในช่วงกลางเกมนั้นเซเวนผู้เล่นตำแหน่ง ADC ของทีม TSM ก็เกิดนึกคึกขึ้นมาอะไรไม่รู้ ดันเข้าไปโซโล่เดี่ยวกับผู้เล่นทั้ง 4 คนของทีม Liquid หน้าหลุมบารอน จนโดนฝั่งตรงข้ามถล่มใส่จนทีมเสียโมเมนตัมของความได้เปรียบ และเท่านั้นยังไม่พอการ fight หน้าหลุมมังกร ก็ยังเป็นหนึ่งช็อตที่ทำให้แฟน TSM ต่างก็เกาหัวกันแรงๆอีกครั้ง กับการที่สเวนพยายามจะเข้าไปจัดการผู้เล่น top lane และก็ mid lane ของทีม Liquid แต่สิ่งที่เขาคาดหวังไว้ก็ไม่เป็นจริง เพราะว่าตัวละคร ADC นั้นมันเปราะบางเป็นอย่างมาก จนทำให้สเวนนั้นโดน burst สวนกลับตายภายใน combo เดียว และในท้ายที่สุดนั้นทีม Liquid ก็สามารถพลิกสถานการณ์จนกลับมาชนะ และคว้าแชมป์ในปีดังกล่าวไปได้อย่างสวยงาม และการโยนของสเวนในครั้งนั้น ก็ยังทำให้ผู้ชมของ League of Legends จดจำมาถึงทุกวันนี้นั่นเองละครับ จากเหตุการณ์เหล่านี้มันก็ทำให้เราได้เห็นว่าบางครั้งการเผลอเรอหรือมั่นใจในฝีมือของตัวเองจนเกินไป ก็อาจจะทำให้พวกเขานั้นกลายเป็นคนที่โยนเกมในการแข่งขันได้ แต่แน่นอนว่าผู้เล่นบางคนเองก็ไม่ได้มีความตั้งใจที่จะโยนเกม เพียงแต่พวกเขานั้นเล่นพลาดก็เท่านั้น นี่จึงทำให้เราได้รู้ว่าแม้แต่นักกีฬาอีสปอร์ตมืออาชีพเองยังพลั้งพลาดกันได้ แล้วทำไมผู้เล่นธรรมดาธรรมดาอย่างพวกเราจะเล่นพลาดไม่ได้ล่ะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเห็นใครเล่นพลาดก็อย่าเพิ่งใจร้อนไปด่าเขาว่าโยนเกมละกัน เหล่าเกมเมอร์ทั้งหลาย และเหตุการณ์การเล่นพลาดในการแข่งขันอีสปอร์ตนั้น มันก็ยังมีอีกมากมายเหลือเกิน ซึ่งถ้าเพื่อนๆสนใจแล้วก็ทางเราได้ทำคลิปเอาไว้แล้ว2 part ด้วยกัน เพื่อนๆสามารถกดรับชมกันได้ในคลิปที่กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะครับ